ท่านยสกุลบุตรที่ได้กล่าวในเบื้องต้นเมื่อนอนตื่นกลางดึกได้เห็นคนรับใช้ซึ่งเป็นสตรีที่งามในช่วงกลางวันน่ะแต่ปรากฏว่าในช่วงกลางคืนเธอทั้งหลายพากันหลับไหลไม่ได้สติเนี่ย บางคนก็นอนผ้าหลุดลุ่ยบางคนก็นอนน้ำลายไหลบางคนก็นอนเสียงกรนดังสนั่นยสกุลบุตรเห็นดังนั้นเนี่ยความชอบใจที่เห็นในตอนกลางวันนี่มันหายไปหมดเลยแต่เกิดความอึดอัดแทนในตอนกลางคืนนี้ได้ตระหนักเห็นความจริงว่าที่เราเห็นว่าสวย เราเห็นว่างามในตอนกลางวันเนี่ย บัดนี้เห็นสภาพความเป็นจริงอย่างที่เป็นอยู่เนี่ย เห็นแล้วก็เลยนึกไปถึงป่าช้าผีดิบ ที่เขาเอาศพ คนตายเนี่ยเอาไป ทิ้งไว้ที่ป่าช้าผีดิบเนี่ย เห็นสภาพอย่างนั้นแล้วก็นึกถึงสภาพที่อยู่ในบ้านในปราสาทตนอยู่ณขณะนี้ เลยเกิดความอึดอัด ใส่รองเท้าเดินลงมาจากปราสาทแล้วก็บ่นพร่ำเพ้อพอรุ่งเช้านี่ก็ลงมาจากปราสาท บ่นพร่ำเพ้อเพราะเมื่อคืนนอนไม่หลับเห็นสภาพแล้วมันนอนไม่หลับเกิดความอึดอัดเกิดความขยะแขยงรังเกียจ ในสภาพที่ตนเสพตนเสวยอยู่เนี่ยนะว่ามันไม่ได้งดงามจริงแต่มันเป็นเพียงแค่มายาเลยเดินบ่นมาว่าที่นี่ขัดข้อง นะที่นี่ขัดข้องหนอที่นี่วุ่นวายหนอเนี่ยใจแกไม่สบายแล้วอ่ะก็ถึงขั้นที่เรียกว่าบ่นเลยเดินบ่น บ่นดังๆเนี่ย เดินบ่นจากบ้านจนกระทั่งถึงป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน พระบรมครูเจ้าของเราเนี่ยเสด็จเดินจงกรมอยู่ในช่วงเช้าได้ยินเสียงของยสกุลบุตรก็ตรัสเรียกยสกุลบุตรว่าที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้องมานี่สิเราจะแสดงธรรมให้ฟังยสกุลบุตรจึงได้เข้าไปเฝ้า พระบรมครูเจ้าของพวกเรา การฟังธรรมเหมือนสร้างถ้ำให้กับใจฟังฟังไปเกิดความรู้สุดสูสังใจเหมือนเสือธรรมเหมือนถ้ำคอยกำบังหูเราฟังใจเราคิดจิตสบาย